ดื่มวีต้าเบอรี่ทุกเช้าค่ะใช่แล้วคุณฟังไม่ผิดนะ เจ็ดจุดสอง ชั่วโมงต่อวันค่ะนี่คือค่า
จะต้องบอก
ไทย
กูมองกระจกอีห่ามึงกูไม่ได้มองมึงเลย มึงมั่วแล้วเนี่ย กูมองรถฝั่งนู้น
เห็นเหรอแดงมันมืด
อ๋อคิดว่า
ฮะ
คิดว่ามึงมองมอง
เราเห็นแถบนู้นอ่ะ
เห็นดิเนี่ยรถรถสีขาวข้างหลัง
อืม
เพลงเพราะต่อเนื่องมากที่สุด Music Freeze Your Mind ที่ Cool Fahrenheit เก้าสิบสาม โดยอยู่หน้าจอ เจ็ดจุดสอง ชั่วโมงต่อวัน ดื่มวีต้าเบอรี่ทุกเช้า
แอร์เหม็นปะ
ไม่เหม็น
ฮะ เออไอออ
โอ้ถ้านั่งนั่งคันอื่นมาโคตรเหม็นเลย
ไอออนบอกแอร์เหม็นเหม็นแอร์รถพี่แนนเหม็นเหม็นอะไรอย่างงี้
อาการปวดคอและไหล่ได้ทุกที่ทุกเวลา ฤดูร้อนแบบนี้นะคะวันศุกร์แบบนี้ค่ะทำให้หลายๆคนรวมถึงครูเจปอนด้วยนะคะคิดอยากจะไปเที่ยวทะเลบ้าง
เย็นป่ะพี่หน่อย
แต่ว่าครั้งนี้นะคะ
หนูว่าเย็นมากมาก
น่าประทับใจกว่าครั้งไหนๆแน่นอน
พี่แสงมึงเย็นไหม
เย็น
เออข้างหน้าเย็นตอนกลับนั่งหน้าให้นั่งหลัง
ริมทะเลสวยงามนั่นเองค่ะมาถึงแล้วนะเทศกาลดนตรีของทุกหัวใจที่มีรักที่เพลงรักจะหมุนรอบตัวคุณ เจ็ดไลฟ์สไตล์